ทางด้านหญิงเล็กนั้นผิดหวังจากพี่เบิ้ม
เซ็งจังเลยอ่ะพี่เบิ้มนะพี่เบิ้ม ชอบอยู่กับพี่หญิงน้อยก็ไม่บอกดูสิเนี่ยเกือบหน้าแตกเลยอ่ะ สาธุพระเจ้า ส่งเทพบุตรมาให้หนูสักคนเถอะ
พี่คนนี้นั้นมีแต่ให้ เจ้าใช่ไหมไม่เคยให้พี่ อยากได้อะไรหา มา ทันที ให้เจ้ามากอย่างนี้ ไม่ดีอีกหรือแม่คุณ
พอไม่อยากฟังเพลงมาทำไม
เสด็จแม่พระเจ้าค่ะ
เรื่องอะไรเนี่ย
อยากให้ยิ้ม
มาทำไม
มาตามความรู้สึกและเสียงหัวใจมันเรียกร้องมา
จะอ้วกเมื่อกี้บอกพระเจ้าว่าขอเทพบุตร นี่ปีศาจชัดๆ
ปีศาจในใจใครเราไม่รู้แต่ขอเป็นเทพบุตรในใจเธอก็พอแล้ว
อากาศร้อนๆแบบนี้อย่ามาพูดเลอะเทอะได้ไหมไม่ชอบ
อ้าว
หงุดหงิด
อากาศร้อนแบบนี้นึกถึงไฟถ้าไม่อยู่ใกล้ไฟจะรู้ได้ยังไงว่าไฟอุ่นถ้าไม่อยู่ข้างคุณจะรู้ได้ยังไงว่ามีคุณอยู่ข้างๆแล้วผมอุ่นหัวใจล่ะครับผม
คารมคมคาย
ทำไมเหรอ
แหมพ่อแดงนั่งหัวเราะ ชอบ นี่ เขาว่ากันว่า หลงทางเนี่ยมันต้องใช้แผนที่ แต่ถ้าหนูหลงพี่ต้องใช้แผนไหนอะ
หารู้แน่ใช้แผนไหนเพราะตอนนี้ไฟมันส่องตา มองไฟยังไงก็เห็นแต่ไฟแต่มองหน้าเธอทีไรเห็นอนาคตทุกทีเลย
นี่พอได้แล้วพอ
พออะไรอ่ะ
ไม่อยากฟังไง
ไม่อยากฟังเหรอ ก็กระหม่อมฉันก็ไม่อยากจะเป็นคนที่รักองค์หญิงข้างเดียวเหมือนกัน
รักหญิงเหรอ
ใช่ไม่อยากจะเป็นคนรักข้างเดียวอยากจะเป็นคนเดียวที่รักองค์หญิงแต่อยู่ข้างๆองค์หญิงตลอดเวลาแค่นั้นเอง
นอนเยอะจริงๆนะพ่อคุณ ถามจริงๆเถอะรักเนี่ยไม่กลัวเจ็บเหรอ
กลัวเจ็บได้ไงอ่ะ กลัวเจ็บได้ยังไง
ทำไมอ่ะ
ถ้ากลัวเจ็บก็คงไม่มาตรงนี้หรอกองค์หญิงองค์หญิงจะบอกให้นะ
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วดิอ่านมาแค่นี้ Google ขอบคุณจาก Google แผนที่สาธุ
โถเอ้ย จะจีบผู้หญิงต้องพึ่ง Google เหรอ
ต้องพึ่ง Google ด้วยดิเพราะว่าขนาดนำทางเนี่ย อย่าง จี พี เอส เนี่ยมันเป็นนำทางรถยนต์
อืม
แต่สำหรับองค์หญิงกับเก้าหม่อมฉันเนี่ยที่เก้าหม่อมฉันหาองค์หญิงเนี่ยมันคือนำทางหัวใจมานี่ไง
พูดจะไปไม่ได้พ่อคุณเอ้ย
เออองค์
จีบผู้หญิงต้องเตรียมตัวมามากกว่านี้นะ
โอ้มีน้ำมีนวลขึ้นเยอะนะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
อ้วนขึ้นนะทำอะไรมาป่ะเนี่ย
ไม่ได้ทำอะไรซะหน่อย
จริงเหรอ
คนเขามีความสุขดี
มีความสุขที่มีก็หม่อมฉันอยู่ข้างๆอย่างนั้นละสิ
ขอบคุณแม่นะคะ
อ่า
ขยันหยอดเนาะ
ดูดูพี่ไว้ดูพี่ไว้ว่าพ่อพี่มีเมียกี่คนดูไว้ พ่อผมมีลูกเก้าคน
ป้าติ๋วนะคะ
เจ็ดเมีย
ขอบคุณนะคะประชัน
โปรโมทพ่อผมหน่อยใช่ไหมพ่อ
ขอบคุณประชันนะคะ
กี่เมียนะ แหม บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน
ขอบคุณนะน้องนะคะ ตอนหนุ่มๆเนี่ยพ่อเจ้าชู้มาก
ใช่
แล้วคนนี้จะเหลือไหมเนี่ย ฮะ เจ้าชู้ไหมพี่อ่ะ
อ้าวผู้ชายไม่เจ้าชู้เปรียบเสมือนงูไม่มีพิษ ผู้หญิงไม่ดัดจริตไม่มีสิทธิ์รีดพิษงูนะจะบอกให้
เสียใจด้วยหนูไม่ดัดจริต
ขอบคุณครับ
เป็นไง
ทันกันนะพวกเราทันกันนะโธ่เชื่อ
เขาทำงานกันเป็นทีม จะมาดามใจหญิงใช่ไหมก็พูดมาเถอะ
ใช่จ้า
งั้นก็ได้ แต่ว่าต้องสัญญานะ
แต่ว่าไง ยาอะไรจ๊ะ
ต้องห้ามทำหญิงเสียใจนะ สัญญาก่อน เจ้าเล่ห์จริง
ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ ได้ไหมเล่าเออหากเธอหัวใจยังว่างจะคอยขัดถู ห้องใจไม่ให้ดำด่าง
เนี่ย
หนักเบาฉันเอาทุกอย่างแล้วแต่เธอสั่งมา
ถ้าเป็นนางเอกในหัวใจเธอ เชื่อไหมเล่าเออกี่ปีไม่มีหนี หน้า ถ้าหากสมหวัง ได้ร่วมเดินทางดังว่า จะรักและเฝ้าบูชา ขอเพียงมาอยู่คู่กับฉัน
หากแม้นสมหวัง เหมือนดังใจคิดตามชั่วชีวิตไม่มี แปรผัน มอบใจมั่นคง ซื่อตรงต่อกัน
รักวันตะวันเท่านั้นเป็นหก
ขอเป็นผู้ให้รับใช้คนดี
เบาๆหน่อยสิ เจ็บ
สร้างสรรค์ไมตรี
ตบ
กี่ปีไม่มีลวงล้อ
สิ่งที่ขาดหายสองเรารวมใจกันก่อน
ดอกรักจะบานชูช่อวันและคืนสดชื่นสุขสม
เต้นสู้ร้อนหน่อยดีกว่า
แน็กกี้รับรางวัล ครับ
เชื่อ อากาศมันร้อนอะเนอะ เฮ้ ชอบชาดาชาดาดาดา ชอบชาดาชาดาดาดา
ได้มานี่จะหนีไปไหนโอ้แม่สามวัยพี่ชายว่าวอนอย่าทำงอแง จุงแงงามงอนแน่ที่มาอ้อนรู้จงอย่า
นี่ อยู่เฉยๆ ดูหน้าผู้ชายออกลายชับชองมอบใจจับจองกลัวต้องช้ำใจเจ้าชู้จริงน้องรูปหล่อตรงไหน
ห้าพัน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 
ยกมือบายบายกูไม่อยากมอง เชื่อ
รู้จักที่มาฝากใจ รักแน่ไม่ได้เพียงน้อง
กอดทำไมไม่อายคนมองทำตัวติงตองไม่ต้องแบบไหน
อายใครเรา หยุดพักถ้ารับรักพี่ขอมีบูดีจะไม่หนีไปไหน
ถ้าพี่จริงจัง จงฟังใส่ใจ ถ้าพี่จริงจัง จงฟังใส่ใจ ถ้ามีคนมาตีตายคามือปล่อยได้ยังเนี่ย โอ๊ย โอ๊ย ไอ้บ้า
โอ้ย
ชอบใช้ความรุนแรงแล้วไงฮะ
โอ้ได้มานี่
อยู่เฉยๆนะ
โอ้แม่ตามไว้พี่ชายว่าวอนอย่าทำงอแง
อยู่เฉยๆ
จงแง่งามงอนแน็กกี้มาอ้อนรู้จงอย่าอาย
เออ ดูหน้าผู้ชายออกได้ชับชอก็ใจใจ กลัวต้องช้ำใจ เจ้าชู้จริงเนาะรูปหล่อต้องได้เฮ้ยยกมือบายบายปูไม่อยากมองเฉยเฉยปล่อย ปล่อย
รู้จักที่มาฝากใจรักแน่ไม่ได้เพียงน้อง
ปล่อย กอดทำไมไม่อายคนมองทำตัวติงตองไม่ต้องแบบไหน
หยุดพักถ้ารักรักพี่ขอมีบูดีจะไม่หนีไปไหน
ถ้าพี่จริงจังจงฟังใส่ใจ ถ้าพี่จริงจังจงฟังใส่ใจ ถ้ามีคนใหม่ ตีตายคามือ อยู่เฉยๆเลย ทะเลนจังเลยนะเราอ่ะเมื่อไหร่จะเปลี่ยนตัวเอ ได้สักทีฮะ
ก่อนอื่น ก่อนที่เราจะคุยอะไรกัน เอาตังค์คืนมาก่อน
คืนมาเลย
เออ เออ คืนมาก่อน ห้าพันไอ้นี่สามพันเองเนี่ยเอ้ย
นี่มีแค่นั้น
เรื่อง
อย่ามาขี้ตู่
ไม่ได้ขี้ตู่นะ
นี่
ขี้เหม็น องค์หญิง
ต่อไปนี้นะ
จ๋าจ้า
หญิงขอให้เธอเป็นคนดีแค่นี้หญิงก็พอใจแล้วล่ะจ้ะ
ไม่ต้องห่วงเลย ต่อจากนี้เป็นต้นไปไอเบี้ยวจะรักองค์หญิงคนเดียวและที่สำคัญวันใดวันหนึ่งถ้าไอเบี้ยวมียศถาบรรดาศักดิ์เป็นถึงทหารเอกคู่พระไทยขึ้นมา องค์หญิงต้องภูมิใจตัวไอเบี้ยวแน่ๆเลย
หญิงจะรอวันนั้นนะ
นะจ๊ะไอ้นะ
ดูแลตัวเองด้วยล่ะ
หอมที่ก่อนจุ๊บก่อน
ไม่ต้องแล้ว
หญิงเล็กนั้นถูกพระไทย เจ้าเบี้ยว